แล้วมาดูแบบฝึกหัดในส่วนที่2กันนะคะ把下列句子翻译成中文ก็คือเอาประโยคที่กำหนดให้เหล่านี้ แปลงเป็นภาษาจีนซะเรามาดูกันฉันชอบกินเนื้อแพะก็ตรงตัวเลยค่ะเอาฉันมาก่อนก็คือวอ ชอบคืออะไร喜欢ใช่ไหม喜欢แล้วก็กิน 吃แล้วก็เนื้อแพะเราต้องเอาแพะขึ้นก่อนเนาะ หยางแล้วตามด้วยตัวโร นะคะ我喜喜เสียงสาม我喜欢吃羊肉羊肉โอเคต่อมาที่二ฉันไม่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ตรงตัวเลยค่ะวอมาก่อนเลยเนาะวอฉัน ไม่ก็คือปู้ใช่ไหมคะชอบก็คือ喜欢ก็คือ我不喜欢กินก็คือตัวชื่อห่านเป่าเปาค่ะแฮมเบอร์เกอร์ ห่าน เป่าเปาเขียนยากหน่อยเนาะ เป่า เอาใหม่ ห่านเป่า เปาแฮมเบอร์เกอร์เนาะ我不喜欢吃汉堡包ฉันไม่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ ต่อมาที่ซานคุณเอาหม่านโถกี่อันคุณก็คือ你ใช่ไหมคะ เอาในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวเย่าเนาะ你要馒头เอ๊ะเหมือนจะเขียนตัวหมานผิด มันเป็นตัวนี้หมันโถจีเกอร์ค่ะจีแปลว่ากี่เกอร์แปลว่าอันเนาะ你要馒头几个你要馒头几个อันนี้ลืมเขียนเลย我不喜欢吃汉堡包 ต่อมาตี้ซื่อค่ะ ฉันไปกินข้าวที่โรงอาหาร ฉันก็คือวอ ไปก็คือชี่ ไปกินข้าวที่โรงอาหาร ข้อนี้จะสลับตำแหน่งและ เราต้องเอาสถานที่มาก่อนเนาะ ประธานบวกชี่บวกสถานที่ก็คือ食堂ค่ะ แล้วก็กินข้าวคือ吃饭我去食堂吃饭我去食堂แล้วก็吃饭ฉันไปกินข้าวที่โรงอาหารนะคะ แล้วก็ข้อที่5ค่ะ ได้ยินมาว่าคนไทยชอบกินปลา ไหนลองดูซิ ได้ยินมาว่า ทิ้งชัวเลยค่ะ 听说泰国人ชอบก็คือ喜欢กินก็คือ吃ชอบกินปลาเนาะก็คือตัวหยีนะคะ ได้ยินว่าคนไทยชอบกินปลาใช่ไหม ปรืบแบบนี้นะคะ 听说泰国人อย่าลืมนะต้องเป็นพิมพ์ตัวใหญ่เนาะ泰国人喜欢吃鱼อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเนาะมันไม่ได้มีคำว่าใช่ไหมอะค่ะ ก็เลยเป็นบอกเล่าปกติไป อันนี้พวกเราอย่าลืมคัดด้วยนะคะ ประมาณนี้